วันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง
ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง
ลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วออกมารำวง รำวงวันลอยกระทง
รำวงวันลอยกระทงบุญจะส่งให้เราสุขใจบุญจะส่งให้เราสุขใจ
วันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง
ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง
ลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วออกมารำวงรำวงวันลอยกระทง
รำวงวันลอยกระทง
บุญจะส่งให้เราสุขใจบุญจะส่งให้เราสุขใจ
สวัสดีค่ะเด็กๆ เป็นไงกันบ้างคะเด็กๆ เด็กก็ได้ฟังเพลงวันลอยกระทงไปแล้วใช่ไหมคะ เมื่อวานนี้จำกันได้ไหมคะว่าเราเรียนเกี่ยวกับเรื่องอะไรไปคะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะ เมื่อวานนี้นะคะ เราก็เรียนเกี่ยวกับนะคะ ความหมายและความสำคัญของวันลอยกระทงไปนั่นเองค่ะ หลังจากที่เด็กนะคะ ได้รู้ความหมายและความสำคัญไปแล้วนะคะ วันนี้นะคะครูเบลก็จะให้เด็กๆนะคะ ได้รู้เกี่ยวกับกิจกรรมนะคะ ในช่วงวันลอยกระทงกันค่ะ ว่าจะมีอะไรบ้าง เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว งั้นเราไปดูกันเลยค่ะ
นรู้เกี่ยวกับกิจกรรมค่ะที่ทำในวันลอยกระทงกันนะคะ กิจกรรมแรกนะคะนั่นก็คือการประดิษฐ์กระทงเล็กใหญ่ค่ะ ไปลอยในแม่น้ำและการปล่อยโคมลอยนั่นเองค่ะ และนอกจากนี้นะคะก็ยังมีการจัดกิจกรรมประกวดต่างๆค่ะ เช่นการประกวดกระทง หรือว่าการประกวดนางนพมาศนั่นเองค่ะ
หลังจากที่เด็กๆนะคะ ได้เรียนรู้เกี่ยวกับกิจกรรมในช่วงวันลอยกระทงไปแล้วนะคะ กิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ในวันนี้นะคะ เราจะมาทำกระทงจากน้ำแข็งนั่นเองค่ะเด็กๆ เอ๊ะ เด็กๆสงสัยแล้วไหมคะว่า กระทงนั้นจะเป็นน้ำแข็งได้อย่างไร ถ้าเด็กๆอยากรู้แล้วนะคะ งั้นเราไปดูกันเลยค่ะ
พาทำกระทงน้ำแข็งสำหรับวันลอยกระทงค่ะ กระทงน้ำแข็งเป็นกระทงรักโลกรักสิ่งแวดล้อม ส่วนวัสดุที่ใช้ก็หาได้ง่ายๆเลยค่ะเพื่อนๆ ก็จะมีขันน้ำ ดอกไม้ ธูปเทียน และน้ำสะอาดค่ะ สำหรับประเพณีการลอยกระทงนั้น เป็นประเพณีที่ทำกันมาตั้งแต่สมัยโบราณค่ะ โดยมีความเชื่อหลากหลาย เช่น เป็นการบูชาและขอขมาพระแม่คงคา เป็นการสะเดาะเคราะห์หรือบูชาพระเจ้าในศาสนาพราหมณ์ หรือเป็นการบูชารอยพระพุทธบาท จะทำกันในวันเพ็ญเดือน สิบสอง ของทุกปี ซึ่งเป็นช่วงที่แม่น้ำลำคลองขึ้นสูง และอากาศเริ่มเข้าสู่หน้าหนาว กระทงที่ใช้จะเปลี่ยนไปตามยุคตามสมัยนะคะ มีหลากหลาย เช่นกระทงใบตอง กระทงโฟม ซึ่งกระทงโฟมทำให้เกิดขยะทำลายสิ่งแวดล้อม และคนรุ่นใหม่อย่างเราต้องใส่ใจสิ่งแวดล้อมมากขึ้น ดังนั้นวันนี้เรามาทำกระทงน้ำแข็งซึ่งเป็นกระทงรักโลกรักสิ่งแวดล้อมเช่นกันค่ะ ตอนนี้กระทงของเราก็ตกแต่งด้วยดอกไม้สวยงามแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไปใส่ตู้เย็นกันค่ะ แช่ฟิตไว้ประมาณ สี่ถึงห้า ชั่วโมงค่ะ กลายเป็นน้ำแข็ง แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ผ่านไป หก ชั่วโมงแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกระทงน้ำแข็งของเราค่ะ จากนั้นเดี๋ยวเราจะเอาน้ำแข็งออกจากขันกันค่ะ ต่อไปเราจะเจาะน้ำแข็งเพื่อปักธูปเทียนกันค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ วิธีทำลอยกระทงกัน สวัสดีค่ะ
เป็นไงกันบ้างคะเด็กๆ กระทงจากน้ำแข็งนั้นไม่ยากเลยใช่ไหมคะ สามารถทำได้ง่ายเลยใช่ไหมคะเด็กๆ ค่ะ ถ้าเด็กๆคนไหนนะคะ ที่ทดลองทำกระทงขึ้นมาจากน้ำแข็งแล้วนะคะ ก็อย่าลืมถ่ายรูปส่งเข้ามาอวดคุณครูทางไลน์ด้วยนะคะเด็กๆ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย